หนึ่งอาทิตย์ก็แกงส้มไปสามวันแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าขาดแกงส้มนี่ชีวิตขาดรสชาติไปเลยค่ะ วันนี้จะทำแกงส้มปลากดขี้ลิงใส่หน่อไม้ดอง สูตรนี้ทำง่ายรับประกันความจัดจ้านอร่อยจังหู้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ปลากดขี้ลิงสดๆส่งตรงมาจากใต้เลยค่ะ เวลาแกงก็ต้องแกงกับหน่อไม้ดองจะเข้ากันหรือก็ร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องปั่นเครื่องแกงเองไม่ๆค่ะ ถึงจะหอมร่อย หวานแล้วก็ไปตั้งหม้อใส่เครื่องแกงส้มลงไป สูตรปั่นเครื่องแกงส้มเองก็เคยทำคลิปไว้เพื่อนๆแล้วนะคะใส่เครื่องแกงจากนั้นตามด้วยเคยใต้ลงไป แล้วก็คนเครื่องแกงกับเคยให้ละลายเข้ากันดี จากนั้นก็จะตามด้วยหน่อไม้ดองลงไปได้เลยค่ะ ที่ใส่หน่อไม้ดองลงไปก่อนเขาจะได้คายความเปรี้ยวลงไปในน้ำแกงส้ม จะทำให้น้ำแกงส้มมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ เวลาปรุงก็จะได้ปรุงง่ายค่ะเพื่อนๆพอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยปลากดขี้ลิงลงไปได้เลย ปลากดขี้ลิงสดๆส่งตรงมาจากชุมพรฝีมือแม่แอนตกมาเองกับมือเลยค่ะ วันนี้ก็จัดปลาทั้งหมดสองตัวใหญ่ๆแบบหล่นหม้อเลยค่ะเพื่อนๆใส่ปลาลงไปแล้วก็ปิดฝารอปลาสุกก่อนปรุงรสก็ชิมน้ำดูก่อนนะคะ ว่าเปรี้ยวประมาณไหนจะได้ปรุงถูกปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกตามด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาลงไปค่ะ แกงปลากดขี้ลิงหน่อไม้ดองแบบนี้ต้องแกงให้จัดจ้านเปรี้ยวถึงเครื่องเลยค่ะเพื่อนๆเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่แกงส้มกับหน่อไม้จะเข้ากันร่อยมากๆ แล้วแอนก็จะเพิ่มน้ำมะนาวลงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความหอมเปรี้ยวให้กับแกงของเราค่ะ กลิ่นแกงส้มปลากดขี้ลิงหน่อไม้ดองบอกเลยว่าหอมชวนน้ำลายไหลมากๆค่ะเพื่อนๆเป็นอีกแกงส้มที่มีความหอมเฉพาะตัวชวนหิวข้าวมากๆค่ะเพื่อนๆลาได้ปลากดขี้ลิงมาแอนก็จะนึกถึงแค่เมนูแกงส้มหน่อไม้ดองจริงๆค่ะ เพื่อนๆมีเมนูปลากดขี้ลิงเมนูไรแนะนำแอนมาได้นะคะ แกงส้มปลากดขี้ลิงหน่อไม้ดองวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆได้แกงส้มแบบจัดจ้านร่อยจังหู้แบบนี้ก็ต้องมีข้องมากินแกล้มคู่กันค่ะ แอนก็ทำหมูคั่วเค็มเอามากินคู่กันกับแกงส้มกับเพื่อนๆหมูคั่วเค็มกับแกงส้มนี่เป็นอะไรที่เข้ากันมากๆค่ะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักข้าวสวยร้อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ